สวัสดีครับ วันนี้มีรถกระบะมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ เป็นรุ่นพิมพ์นิยมตัวหายากเลยนะครับ Dragon Eye ปี 2540 ครับ หรือปี 1997 นะครับ พิมพ์นิยมครับ เครื่อง 2,500 ดีเซล SLX ครับ พวงมาลัย power โรงงาน กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวครับ ใช้มามือเดียวเลย รถเดิมเชียงใหม่ครับ บอดี้บางเดิมนะครับ สีสันโดยรวม 80% นะครับ ให้ชมรอบคันก่อนนะครับ รอบคันสีสวยนะครับ ริ้วรอยก็มีบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ เจ้าของเดิมมือเดียวใช้นะครับ ตอนนี้สีจะมีตรงนี้นะครับ เนี่ย รอยถลอกนะครับ สติกเกอร์แปะไว้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ สีโดยรวมก็ 80-90% ได้อยู่นะครับ เดิมๆบางๆครับ บางนะครับเนี่ย คันนี้น่าจะเคยทำสีมาแล้วนะครับ แต่ทำมาคงนานมากแล้วหลายปีแล้ว แต่รถได้บางทั้งคันนะครับ สติกเกอร์โอเค ยังอยู่เลยครับเนี่ย โอเคซีดๆแล้ว หลังคาสีสวยนะครับ รถเลี่ยมเดิมทรงเดิมนะครับใช้ล้างสวยไม่มีผุนะครับไม่มีเบียดเลย ล้อเดิมคู่ตัวครับ ยางดีดอกหนาครับใช้ยาวๆนะครับ ครับสีสวยนะครับ ไฟแท้เดิมทุกจุดนะครับ ล้ออะไรมีครบนะครับเฟืองท้ายแห้งๆครับ รถคันนี้ค่อนข้างเดิมแต่แห้งนะครับไม่มีรั่วไม่มีหยดเยิ้มนะครับ สีสวยอย่างเส้นนะครับ ชายล่างนี่เม็ดอาร์คเดิมครบเลยครับ ไม่มีเบียดไม่มีชนครับ ซุ้มล้อ ใต้เครื่องนี่แห้งๆเลยครับ ไม่มีหยดไม่มีรั่วซึมนะครับ อ่างน้ำมันเครื่องแห้งๆเลย ริ้วรอยก็จะมีบ้างนะครับเนี่ย คนแก่ใช้ เหลี่ยมกระบะสั่นเดิมๆครับ มีแม็กไลเนอร์มาให้นะครับ เนี่ย อาร์คเดิมอยู่นะครับ แต่ทำสีมาไม่ค่อยดีตรงนี้ เนี่ยท้ายอาร์คเดิมนะครับ ฝั่งนี้สวยนะครับ รถน่าจะเคยทำสีฝั่งนี้มาแล้วก็ ไปถอยโดนอะไรเบียดเข้าอีก จะไปดูภายในนะครับ ภายในสวยครับนางฟ้าเลย แผงประตูสวยนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เบาะสวยไม่มีขาดนะครับ ชายเดิมๆพื้นพรมสะอาดนะครับ รถสกปรกเราไม่ขายนะครับเราคัดรถนะครับ เนี่ยพื้นพรมสะอาดสะอ้านนะครับ ภายในสวยๆครับ เบาะไม่มีขาดเลย นวมแน่นๆครับ เบาะแคปนี่สะอาดครับสวยครับ หลังคา มีลงยันมาด้วยครับ คอนโซลนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ ไม้แท้เดิมนะครับไม่มีเขี้ยไม่มีกอนะครับ 340,000 นะครับ รถเดิมเลี่ยมดูง่ายครับนี่ครับ ไม่จำเป็นต้องดึงคิ้วยาง ขอบประตูนะครับเนี่ยไม่ต้องดูเลยไม่ต้องดึง นี่ น็อตแก้มครับ เดิมสนิทครับไม่มีการคายนะครับไม่รู้จะคายทำไม ไม่รู้จะทอดทำไมนะครับเพราะรถมันเดิมครับ สภาพนี้ หาค่อนข้างยากแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมฝั่งซ้ายนะครับ เนี่ยเดิมเหมือนกันครับเนี่ยรถเดิมดูง่ายครับเนี่ย เดิมนะครับเดิมสนิทครับ ประตู เดี๋ยวดูเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับ ทีเดียวติดชึ่งนะครับ แอร์เย็นปกตินะครับระบบไฟติดครบทุกอย่างนะครับ พัดลม1 2 3 4เย็นครบนะครับ แอร์หนาวๆครับ เราจะเปิดฝาโปร่งกันนะครับ รถค่อนข้างเดิมครับเดิมมาก น้ำนิ่งๆนะครับ ไม่อายไม่พ้นครับ รถคันนี้ ห้องเครื่องหน้าเดิมสวยมากครับ น็อตไม่มีทอดไม่มีขยับเลย น็อตแก้มเดิมทุกตัวครับ โอ้ สติ๊กเกอร์หม้อน้ำอยู่ครบครับ เครื่อง 2005 ดีเซลนะครับ พวงมาลัย power โรงงาน ปั๊มดีเซลแห้งๆครับ เครื่องเกียร์แห้ง เทอร์โบแห้งๆครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีครับ แอร์เย็นช่ำระบบไฟติดครบนะครับ ใต้เครื่องแห้งไม่มีหยดเยิ้มนะครับ เดี๋ยวมาชมรอบคันกันอีกทีนะครับ ดราก้อนไอปี 97 พิมพ์นิยมครับ เครื่อง 2,500 ดีเซล SLX นะครับ สภาพนี้หายากแล้วนะครับ รถเดิมบางมือเดียวครับ 109,000 บาทนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับ มีค่าส่งคิดตามระยะทางครับ โทรมาวิดีโอคอลดูรถได้นะครับ 109,000 บาทครับ รถมือเดียวหายากครับ ดราก้อนไอเครื่อง 2,500 นะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0802357879 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ